อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นพระกิ่งนะครับ ตกลงกันไว้ที่ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ นี่ครับเขาส่งพระกิ่งมาให้นะครับตกลงกับพี่เขาไว้ที่ สี่หมื่น กว่าบาทนะเดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าแท้หรือเก๊นะครับเนี่ยนะฮะ เบื้องต้นนะครับเช็คดูแล้วนะครับพระก็ใช้ได้นะครับน่าจะผ่านนะครับแต่ต้องขอแกะกล่องดูให้ชัดเจนกว่านี้นะครับเพราะว่าพระมูลค่า สี่หมื่น กว่านะครับพี่ สี่หมื่น กว่านะครับนี่พี่เขาก็แนบใบนี้มาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ขอไว้ก่อนนะครับต้องขอแกะกรอบนะครับเพราะว่าเราจ่ายตังค์แล้วเงิน สี่หมื่น มันก็เขาไม่คืนกันแล้วนะครับเพราะว่าเรารับเช่าขาดนะครับอ่ะต่อไปเลยครับก็ส่งมาอีกเหมือนเดิมนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรเดี๋ยวอ่า ครับอ๋ออันนี้ชนะมารอันนี้เป็นอันนี้สามไม่ขีดนะครับบล็อกนี้ขออนุญาตส่งคืนนะครับเอ่อถามว่าพระแท้ไหมเนี่ยมีสององค์นะครับแล้วก็อันนี้ต่อเลยครับอันนี้ก็น่าจะเป็นบล็อกสามขีดนะครับถ้าแท้ก็พี่เขาเรียกหมื่นสี่นะครับ
ว่าจะแท้หรือไม่แท้นะครับเราจะได้นะครับ
อ่าอันนี้พี่เขาเขียนใบอันนี้มาด้วยนะครับของแรกก็เขียนนะ เยอะครับถ้าได้เสียตังค์ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่นะครับนะเนี่ยฮะพระสภาพช้ำนะฮะผ่านการใช้งานมานะครับอันนี้ต้องดูแท้เก๊แล้วล่ะครับตอนนี้ อันนี้พระแท้นะครับอันนี้พระแท้นะครับแต่ว่าดูสภาพผิวกับไอ้นี่มันมันแย่หน่อยนะครับผิวอ่ะอันนี้ต้องขอคุยกับพี่เขาแล้วกันนะครับพระแท้นะครับพระแท้ต่อครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ เอ่อ ปึ๊บ ปึ๊บอ่านี่เปล่านะ ขออนุญาตแกะเลยนะครับโอเคครับ เวลาถ่ายผมต้องอัดอย่างนี้นะครับอ๋ออันนี้เป็นหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้ารุ่นสองนะนะครับบี้เลยโอเคก็เล่นได้เหมือนกันนะครับโอเค โอเคนะ